ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม BlackCloverMobile นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเซิร์ฟ global แล้วกันนะครับที่เลื่อนเปิดเนาะอ่ะคือตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยได้ทำการเลื่อนเปิดไปเป็นอ่าสิ้นเดือนตุลาใช่ไหมแล้วก็ได้ข่าวแว่วๆมานะครับว่าอาจจะเลื่อนไปอีกนะครับอาจจะเป็นปลายปีหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราอาจจะต้องรอกันไปอีกนานเลยพอสมควรนะครับอ่ะแต่ถ้าใครที่รอไม่ไหวนะก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์อ่าตัวของญี่ปุ่นหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้นะครับอ่าแต่ต้องบอกว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์อ่าญี่ปุ่นที่ผมเล่นอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรทำละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาพูดเปรียบเทียบละกันนะครับว่าทำไมตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยเขาถึงได้เลื่อนเปิดนะครับต้องบอกว่าตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยคือมันจะไม่เหมือนตัวของเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวของโซนอ่าประเทศที่เข้าร่วมอะไรแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่ามากนะครับอ่าซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะเยอะเลยอะไรแบบนี้นะครับอ่าอาจจะเยอะกว่าประเทศอ่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรแบบนี้นะครับก็เลยเลื่อนอ่ากลายเป็นอ่าเดือนตุลาแทนหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันสักหน่อยละกันนะครับว่าเหตุผลที่ผมคิดเองเลยละกันนะครับว่าเอ้ยทำไมอ่ารู้สึกว่าเกมเนี่ยมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรแบบนี้นะครับอ่าตัวเกม Serve Global เนี่ยเขาถึงได้เลื่อนเปิดไปนะอันดับแรกเลยละกันนะครับอ่ะผมต้องพูดว่าเป็นเรื่อง Arena เลยนะครับอ่ะสำหรับตัวของ Arena เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบว่าเร้าใจหรือว่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการสู้ของอ่าเกมนี้เนี่ยเราจะสู้กับบอทนะครับอ่าเราจะไม่เจอแบบ real time อะไรแบบนี้นะครับอ่าซึ่งผมคิดว่าตัวของทางเซิร์ฟ Global เนี่ยเขาอาจจะรอนะครับให้ตัวของระบบนี้หรือว่าฟังก์ชันที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับอ่าเข้ามาก่อนนะครับอ่าให้สามารถที่จะอ่าสู้กับผู้เล่นได้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะใช่นะเขาอาจจะแบบอ่าทำการรอตัวของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเหตุผลหลักนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ว่าตัวของอ่าระบบอ่าบอทอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเราสู้กับบอทเนี่ยมันถามว่ารู้สึกสนุกไหมนะครับต้องบอกว่าอ่ามันก็มีอ่าสนุกบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็แบบพอที่จะเดาทางได้เนาะแล้วก็พอที่จะอ่ เดาออกนะครับว่าเราจะแพ้หรือว่าเราอาจจะชนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่สู้ด้วยกันเองอะไรแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเดาออกยากเนาะเพราะว่าการออก skill อะไรพวกนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับบอทแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เลยทำให้ตัวของเกมนี้เนี่ยมันดู drop นะครับอ่ะประมาณนั้นนี่ก็คือจะเป็นเหตุผลแรกนะครับอ่ะที่ผมได้พูดมาเนาะก็น่าจะเป็นอ่ะปัญหาหลักนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเบื่อง่ายอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต้องมีตัวของระบบที่เราสามารถอ่าต่อสู้ real time กับผู้เล่นอื่นได้อะไรแบบนี้เข้ามานะครับถึงจะทำให้เกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะได้แบบว่าใช้ได้หลากหลายทีมอะไรแบบนี้มากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าการออก skill แต่ละ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะสำหรับเกมแนวนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเหตุผลแรกนะครับอ่ะเหตุผลต่อมานะครับอ่ะไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือจะเป็นตัวของเรื่องตัวละครนะครับสำหรับตัวละครนะครับผมก็จะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าตัวละครเนี่ยมีตัวละครที่เยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับที่จะให้เราเนี่ยเลือกใช้ได้นะครับอ่ะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าตัวของอ่าความสามารถเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าสู้บางตัวละครไม่ได้เลยนะครับย้ำว่าไม่ได้เลยนะบางตัวละครเนี่ยมันเก่งมันก็เก่งเวอร์ไปเลยนะครับแล้วก็อยู่แบบยาวคงกระพันตั้งแต่เกมเปิดจนณตอนนี้เนี่ยคนก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับจนทำให้ตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยอ่าแทบจะยืนไม่ได้หรือว่าตัวละครเก่าๆหรือว่าตัวละครระดับ เอส อาร์ ระดับ อาร์ อะไรพวกนี้เนี่ยโอ้โห ไม่ใช้เลยนะครับคนไม่ค่อยใช้กันเลยนะครับอ่าอย่างตัวละครระดับ R แล้วกันเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับเอามาเป็นตัวประกอบหรือเปล่านะหรือว่ามีติดเอาไว้แบบให้ดูเก๋ๆหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีคนใช้เลยนะครับน้อยมากนะที่จะหยิบมาใช้นะครับในบางอีเวนต์หรือว่าในบางจังหวะเท่านั้นนะครับที่เขาจะหยิบมาใช้นะครับที่เหลือเนี่ยอ่าก็ เป็นตัวละครที่คนนิยมกันนะครับอ่าคืออย่างตัวของน้องโนเอลผมยกตัวอย่างเลยนะก็คือจะเป็นตัวของน้องโนเอลนะครับที่มีความสามารถครบรสทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ debuff นะครับ damage หรือว่าจะเป็นการเคาน์เตอร์เนี่ยตัวเดียวจบนะครับไปเล่นที่ไหนนะครับก็สามารถใช้ตัวของน้องเนี่ยเล่นผ่านได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ dungeon รายวันนะครับอ่าดันหอคอยใช่ไหมไต่หอคอยนะครับหรือว่าจะเป็น arena หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยใช้ตัวของน้องเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นผ่านด่านได้หมดอยู่แล้วนะครับอ่าจนทำให้บางตัวละครเนี่ยที่อัปเดตเข้ามาใหม่หรือว่าเป็นตัวละครเก่าเนี่ยมาแทนที่ไม่ได้นะครับอย่างบางตัวละครเนี่ยก็ถูกลืมไปแล้วนะครับอย่างเช่นตัวของเรโอนะครับหรือว่าตัวของหัวหน้าหน่วยแจ็คนะครับอ่ะอย่างตัวของเวโต้ อะไรพวกนี้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นตัวละครใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามาอย่างตัวของอ่าตัวนี้นะครับอ่าผมลืมชื่อเนาะอ่าค่อนข้างที่จะใช้กันน้อยมากๆนะครับแทบจะไม่มีเลยนะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ใช้เพราะว่ามันอ่าไม่สามารถที่จะไปแทนตัวของน้องได้จริงๆนะครับอ่ะก็เลยทำให้บางตัวละครเนี่ยไม่มีที่ยืนนะครับอ่าหรือว่าบางตัวละครที่เป็นสาย sup ที่มันโหดเวอร์ๆเนี่ยอย่างเช่นตัวของสาย debuff ละกันไอตัวโลตัสเนี่ยค่อนข้างที่จะติด meta มาตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็ตัวของมาร์คนะครับที่เป็นสายโล่เช่นเดียวกันนะครับจนทำให้ตัวละครอื่นเนี่ยมาทดแทนได้ยากนะครับประมาณนั้นนะครับที่ผมจะสื่อให้เพื่อนๆฟังนะหรือก็คือความหลากหลายเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีนะครับอ่าเรื่อง skill นะมันไม่ค่อยจะมีนะครับแต่ว่าเรื่องตัวละครเนี่ยถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับแต่ skill เนี่ยคือมันยังไม่ค่อยเสถียรหรือว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับที่จะเอามาแก้ทางกันอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับก็เลยทำให้ตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยเขาอาจจะทำการเลื่อนเปิดไปอีกนะครับเพื่อที่จะมาปรับเปลี่ยนหรือว่าเอามาแก้ไขต่างๆนะครับเพื่อให้มันสมดุลมากกว่านี้นะครับประมาณนั้นนี่ก็จะเป็นเหตุผลข้อที่สองแล้วกันนะครับที่ผมจะหยิบมาพูดเนาะ สำหรับตัวของหัวข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวของกิจกรรมนะครับอ่าสำหรับตัวของกิจกรรมเนี่ยสำหรับผมเองนะผมบอกว่ากิจกรรมของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอ่าคือผมเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นมาตลอดนะครับไม่เคยขาดนะตั้งแต่เกมเปิดนะครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยกิจกรรมน้อยมากนะครับอ่าวันๆหนึ่งเนี่ยคืออ่าเราเข้ามาเนี่ยคือบางทีเนี่ยเราก็แค่เข้ามาฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับฟาร์มของอ่าอัพตัวละครอะไรแบบนี้นะครับเท่านั้นนะครับแต่ถ้าไม่มีกิจกรรมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะ enjoy กับมันมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเราอยากจะทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้นเราก็จะกดเข้าเกมมาอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าบางวันเนี่ยคือกิจกรรมมันไม่มีนะครับแล้วก็อ่ากิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะอัปเดตเข้ามาน้อยนะครับที่มันเป็นกิจกรรมจริงๆนะอย่างเช่นตัวของกิจกรรม Summer เนี่ยอ่ะตรงนี้เนี่ยผมนับว่ามันเป็นกิจกรรมจริงๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องเข้ามาเล่นด่านอะไรพวกนี้นะครับอ่าซึ่งด่านเนี่ยมันจะมีล็อกเวลานะครับก่อนหน้านี้นะคือมันจะมีล็อกเวลานะครับกดเวลาแบบตามวันอะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้องกดอ่าเข้าเกมมาเล่นแน่นอนอะไรแบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ของครบนะครับหรืออาจจะเป็นตัวของ challenge นะครับที่เราจะต้องเก็บให้ครบสามดาวเพื่อเอาของอะไรแบบนี้นะครับอ่ะคือมันถึงจะเป็นสิ่งที่อ่าเราอยากจะรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องกดเข้าเกมมาทำนะอะไรแบบนี้นะครับเออเนี่ยคือผมเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับแต่ว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยของเกมนี้นะครับต้องบอกว่าคือมันเป็นกิจกรรมที่ น่าจะเอามาคั่นเวลาซะมากกว่านะครับ อย่างเช่นตัวของกิจกรรมทอยลูกเต๋าเนี่ยนะครับ คือเราเล่นแป๊บๆอ่ะเราได้ลูกทอยลูกเต๋ามานะครับ เราก็เอาไปทอยนะครับ พอเราเอาไปทอยเนี่ยเราก็ได้ของที่มันแบบว่าไก่ๆกากานะครับอ่าต้องบอกว่าของในกิจกรรมทอยลูกเต๋าเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรดีเลยนะครับอ่าตัวของของรางวัลที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ stamina มั้งผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกิจกรรมนี้นะครับที่แจกอ่าพวกอ่าอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ การ์ดระดับ เอ เอส อาร์ อะไรพวกนี้นะครับอ่าซึ่งมันแตกต่างกันเยอะมากนะครับอ่าก็เลยอ่าคิดว่าตัวของกิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยอ่าผมคิดว่าน่าจะเอามาคั่นเวลาเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็กิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่เล่น Arena ครบ สามสิบห้า ครั้งใช่ไหมเนี่ยกิจกรรมก่อนๆหน้านี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลที่มันอ่าดูแบบไม่ค่อยคุ้มนะครับต่อการเล่นนะครับอ่าแต่ว่าของรางวัลตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เราเล่นประจำวันอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับเนี่ยได้แต้ม Arena นะครับแล้วก็ได้ตัวของที่อัปเกรด skill นะครับอ่าประมาณนั้นหลักๆมีแค่นี้เลยนะครับอ่าซึ่งผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเกมนี้เนี่ยกิจกรรมมันน้อยนะครับอ่าเลยทำให้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาเห็นนะครับว่าเออกิจกรรมเนี่ยมันยังดูน้อยเกินไปอ่าแล้วก็อาจจะต้องรอปรับอ่าตัวของเรื่องกิจกรรมอ่าตามตารางอีกหรือเปล่านะครับตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยกิจกรรมอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเราต้องรอรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะทำออกมายังไงนะครับอ่าหลักๆเนี่ยก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับอ่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นอื่นๆนะครับก็ลองคอมเมนต์หรือว่าลองอ่าบอกเหตุผลของเพื่อนๆเองเอาไว้ได้นะครับใต้คลิปเลยนะผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับว่าทำไมตัวของเกมเนี่ยเขาเลื่อนเปิดไปโคตรนานนะครับเผลอๆอาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้นะครับที่เราจะได้เล่นกันนะครับอ่ะก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ